สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจีค่ะ แล้ววันนี้อยู่กับนี่เลยค่ะ อุปกรณ์พกพาที่ต้องมีไว้ติดตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายแคมปิ้งสายลุยต่างๆ ต้องแนะนำอันนี้เลยค่ะ LEATHERMAN ค่ะ Signal ตัวนี้ค่ะ จะบอกว่าเป็นตัวอเนกประสงค์พร้อมใช้งาน และก็ที่สำคัญค่ะ พกพาได้สะดวกอีกด้วย อย่างที่บอกไปเลยว่าเหมาะกับสายแคมปิ้งกันมากเลยค่ะ ผมมีอุปกรณ์ให้ได้ใช้ เยอะแยะมากมายเลยอ่าทำไมถึงบอกว่าเยอะแยะก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวกล่องเปิดออกมาจะมีตัว LEATHERMAN ค่ะ ตัวเก็บตัวซองตัวอุปกรณ์นั่นเองค่ะ มีให้พกพาได้สะดวกแล้วก็สามารถใส่กระเป๋าได้สะดวก ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป้ กระเป๋านี่กระเป๋าที่อยู่กางเกง หรือกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตที่เป็นปีนเขาก็ได้สะดวกด้วยค่ะ แล้วก็จะมีหน้าตามีอะไรบ้าง ก็จะมีคู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็รองรับตัวฟอนต์ภาษาให้เยอะมากเลยค่ะ นี่ตัวฟอนต์ภาษาจะมีให้เยอะเลย แล้วตัวข้างกล่องค่ะ ในตัว LEATHERMAN ตัวนี้จะเขียนไว้เลยว่าเป็น made in ยู เอส เอ ด้วย เป็น made in ยู เอส เอ ใช้งานได้ ในกรณีฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานกับการตั้งแคมปิ้งที่จุดไฟก็สามารถทำได้ และนอกจากนี้ในกรณีฉุกเฉิน ต้องการส่งสัญญาณสามารถใช้นกหวีดได้ด้วยค่ะ นี่มีตัวเก็บแพ็กเกจเป็น LEATHERMAN มาด้วย อ่ะ วางตรงนี้ไปเลย ตัวอุปกรณ์ค่ะจะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จะมีตัวสีฟ้าตัวนี้ที่อาจีจับอยู่อ่ะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้เลย ไม่ใช่ว่าค่อนข้างเลยก็บอกว่า ดีมากๆเลยดีกว่า แล้วก็มีตัวฟอนต์ LEATHERMAN ตรงตัวครีมด้านล่างตรงนี้ด้วย นี่ค่ะ ง้างออกมาก็สามารถใช้เป็นครีมหนีบ ใช้เป็นตัวหมุน แล้วก็ยังสามารถตัดเหล็กได้ด้วยนะ ตัดเหล็กตัดมันจะมีคมตรงนี้ค่ะ อยู่ด้านนี้ด้วย แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วย มีตัวที่ไขให้ออกเปลี่ยนด้วย แล้วก็มีตัวฟอนต์ LEATHERMAN ค่ะ อยู่ตรงนี้เป็นตัวหนีบที่ไว้หนีบกับตัวกระเป๋า ถ้าเราไม่ต้องการใส่ซองตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ง้างนิดนึงเนาะ ด้วยแรงผู้หญิงค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ขออนุญาตนะคะ อ่า ดันแบบนี้นิดนึง ระวังอันตรายกันด้วยนะคะ นี่แล้วก็พับเก็บได้แบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวฟอนต์ LEATHERMAN Signal ค่ะ นี่เลย ก็ นอกจากนี้ตัวนี้มีอะไรมาบ้าง ก็จะเป็นตัวที่ไว้ไม่ว่าจะเป็นตัวคล้องหรือไว้เปิด ตัว ฝาขวดน้ำก็มีให้ด้วย ตัวนี้ค่ะ จะมีตะขอเกี่ยวตรงด้านนี้ มีตัวไขน็อตค่ะ ที่ไว้เวลาใช้เป็นตัวไขตัวหกแฉกเนาะ เป็นน็อตหก ที่เขาเรียกหกแฉกใช่ไหม แล้วก็มีด้านนี้ค่ะ สามารถใช้ทุบได้ หรือจะใช้แบบ เป็นอุปกรณ์ที่ไว้ทุบอย่างนี้เนาะเพราะว่าจับได้ถนัดมือเหมือนค้อนเลย เรามีอะไรอีกบ้างก็จะมี ทางฝั่งด้านนี้กันบ้างค่ะนี่ฝั่งด้านนี้ มีเอาให้ดูด้านนี้กันก่อนดีกว่าเพราะว่าแกะง่ายๆเลยก็เพียงแค่ดันตรงนี้ค่ะแล้วก็เลื่อน เลื่อนแบบนี้ แล้วก็ไหลออกมาแบบนี้อ่ะออกจากตัวนี้แหละก็ไว้ฝนมีด ฝนมีดฝนอุปกรณ์ที่เราได้ใช้งานตรงนี้ค่ะสามารถฝนได้เลยอันนี้วางไว้ก่อนเพราะว่าเราจะได้แกะด้านนี้ง่ายๆแล้วก็มีนี่ค่ะมีปลายมีดแบบนี้ มีปลายมีดแบบนี้เห็นไหมคะ มีปลายมีดแบบนี้แล้วก็จะมีรอยหยักด้านล่างตรงนี้แล้วก็สามารถ adapt ใช้งานตาม ความสะดวกแล้วก็หน้างานที่เราต้องการใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็พับเก็บไว้แบบนี้แนะนำว่า ถ้าใช้กับ ลูกหลานเราหรือว่าอยู่ใกล้ๆก็แนะนำว่าให้เขาไอ้นี่หน่อยเนาะ ดูแลนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายต่างๆค่ะ อาจจะอยู่ทางด้านนี้นี่ ตัวนี้ค่อนข้างแน่นนะเพราะเมื่อกี้นี้ใช้แรงแล้วแน่นมากอ่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาอ่ะด้านนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็เวลาเราจะใช้อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยค่ะสำหรับสายแคมปิ้งแล้วก็สายเดินป่าก็คือจะเป็นตัวนี้ตัวสีแดงตรงนี้สามารถจุดไฟได้นั่นเองค่ะ เราไม่ต้องเมื่อยมือแล้วเนาะก็เพียงแค่ดันตัวล็อกตรงนี้ค่ะ ดันออกมา เดี๋ยวขอ ดันตรงนี้ออกมาก่อนนะเพราะว่าเราต้องเกี่ยวตรงนี้ค่ะ ดันออกมาจะมีตัวล็อกตรงนี้ด้านในให้เราดันขึ้นแล้วก็ดันตัวสีแดงนี้ออกมาแล้วก็สามารถจุดไฟได้เลยนี่แท่งสีแดงแบบนี้เพียงแค่ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้แบบนี้ ทำแบบนี้เพื่อใช้จุดไฟนั่นเองแล้วเวลาเก็บก็สะดวกสบายด้วยค่ะก็แค่ดันเก็บเข้าที่เดิมค่ะก็สามารถดันเก็บแบบนี้ได้เลย นี่แล้วก็ สามารถล็อกค่ะล็อกดันเก็บเรียบร้อยแหละนี่ก็คือ ดันเก็บให้เขาเลย สักครู่นะคะ เพราะว่าเราต้องเอาข้างฝั่งด้านหน้าเข้า ด้วย อุปกรณ์มันก็จะมีประมาณนี้เนาะนี่ดันช่วยเขานิดนึงแล้วก็ ให้เขามาข้างหน้าก่อน เนี่ยค่ะ บอกแล้วว่าเราต้อง ควบคุมด้วยเพื่อเกิดอันตรายเกิดกรณีฉุกเฉิน ตัวนี้ก็ต้องดันขึ้นก่อนแล้วก็ดันเหล็กค่ะมาด้านหลัง วางลง นี่เลยค่ะก็จะกลับมาที่เดิม นี่ตัวนี้อันนี้อาจียัง ยังหาที่พับไม่ได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างใช้แรงเยอะ แล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เอาเมื่อกี้ลืมเปิดให้อีก อ่ะเดี๋ยวเราดันตัวนี้ให้แปว ผู้หญิงอย่างเราเนาะเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อุปกรณ์พวกนี้แต่ไม่เป็นไรค่ะก็สามารถใช้งานได้ทำสามารถทำงานได้ ตัวนี้แล้วก็มีตรงนี้นี่ค่ะดันออกมาจากทางด้านนี้จะมีตัวจับด้านนี้ให้แล้วก็ดันออกมาตัวนี้จะเป็นใบเลื่อยค่ะเป็นเขี้ยวแบบนี้ให้ดูแบบนี้ นี่เป็นเขี้ยวแบบนี้เลยสามารถใช้เลื่อยไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้เล็กๆเลื่อยเอ่อตัวเชือกหรือว่าเป็นเหล็กท่อนเหล็กเล็กๆจะบอกว่า เขาเป็นเหมือนสองชิ้นนะ ถ้ามองอย่างเงี้ยค่ะมองเป็นเหมือนสองชิ้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเป็นชิ้นเดียวแต่เป็นแฉกสับหว่างกันก็สามารถเลื่อยได้เลย ถ้าเลื่อยที่มือก็เลือดออกแน่นอนค่ะนี่ เราก็บอกตามความเป็นจริงไปเลยเนาะสามารถพับเก็บล็อกเก็บได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บอุปกรณ์ที่ต้องเก็บเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่ด้านนอกกันบ้างเพราะว่ายังมีอุปกรณ์ให้ใช้อีกค่ะอ่ะเนี่ยล็อกเก็บไปแบบนี้แล้วก็ปิดล็อก ตัวด้านนี้ นี่แบบนี้ลงไป แล้วก็ดันขึ้นมาค่ะแล้วก็ปิดตัวมีดกันก่อน จะบอกว่าแข็งแรงมากนะตัวมีดต้องต้องดันนิดนึง ทนแรงผู้หญิงอย่างเราไม่ได้แน่นอนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อาจิมี ทำแบบนี้ให้เลยแล้วก็ใช้แบบนี้เลยแล้วก็ดันออกมามี ปลายเล็กๆค่ะไว้กรีดของนี่ค่ะเพื่อความสะดวกแม้ว่าเราอยู่บ้านมีของมีพัสดุมาส่งเราก็สามารถแกะกล่องตรงนี้ได้เลยใช้การแกะตรงนี้ได้ค่ะนี่รู้สึกว่าเมื่อกี้นี้โดนนิดนึงก็ยังมี เกี่ยวๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะ อุปกรณ์พวกนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้งานแล้วก็อีกอันนึงเลยค่ะอีกอันนึงเนาะอ่ะตัวนี้มันมีตัวล็อก แล้วก็ดันขึ้นดันตัวล็อกขึ้นมาก่อนแล้วเราก็ดันกลับไป นี่ค่ะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งจุดก็คือเป็นตัวนี้เราขออนุญาตนะคะอ่ะดันขึ้นมาก่อนแล้วก็ดันนี้ค่ะตัวนี้จะมีตัวน็อตนั่นเอง อ่าตัวไขควงค่ะอ่าตัวไขควงอ่าอันนี้เก็บลงไป นี่ค่ะเป็นตัวไขควงแบบนี้ ตัวนี้เป็นแฉกค่ะเป็นสี่แฉกเป็นไขควงหัวสี่แฉกแล้วก็ดึงถอดออกมามีตัวปากแบนมาให้ด้วยค่ะเวลาใช้งานปากแบนหรือสี่แฉกก็สะดวกสบายแล้วก็ ทิ่มลงไปแบบนี้ได้ แล้วก็เก็บเข้าเหมือนเดิมอ่ะนี่ค่ะแล้วก็สามารถเก็บการใช้งานได้เลยอ่านี่คือ อุปกรณ์พร้อมเดินป่าหรืออุปกรณ์ที่ควรมีติดตัวไว้ค่ะไม่ว่าจะไว้ในรถไว้ตามความต้องการตามความสะดวกที่เราได้ใช้งานแนะนำว่าให้เก็บอุปกรณ์ตัวนี้ห่างจากมือเด็กนะคะเพราะว่าอาจจะมีของมีคมเนาะถึงแม้เราดูว่าเอ้ยไม่มีคมหรอกแต่จริงๆแล้ว ก็เก็บไว้กันไว้ดีกว่าค่ะแล้วก็วัสดุของเขาคือดีมากเลย นี่เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์เดินป่าก็อย่าลืมนะคะ กับ LEATHERMAN Signal รุ่นนี้ค่ะ นี่ค่ะ ฝากกันด้วยนะคะ แล้วก็ไปกันแบบนี้เลย เพราะว่าเอ่อ ตัวอุปกรณ์อาจีเก็บ เก็บไม่ได้จริงๆแข็งแข็งแรงมาก แน่นมาก เพราะว่าอุปกรณ์เราเพิ่งแกะกล่องกันออกมาเลยค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ อุปกรณ์พร้อมใช้งานอเนกประสงค์ LEATHERMAN Signal ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ อาจีขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอาจีกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ